ดอกเบี้ยจ่ายก็คือต้นทุนทางการเงินต่อปีเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก หมื่น ล้านบาท ฉะนั้นถ้าแผนในการเข้าระดมทุนนะฮะไม่ว่าจะตั้งกอง REIT หรือว่าการ spin-off บริษัทย่อยนะฮะมันยังไม่มีความชัดเจนเนี่ยมันก็ยังเป็น overhang นะฮะหรือว่าความกังวลที่มีต่อตัวหุ้นในการที่ต้องแบกภาระดอกเบี้ยที่สูงถึงขนาดนี้ ซึ่งทางกรุงศรีเองก็เลยระบุว่าถ้าแผนการตั้งกอง REIT มันชัดเจนนะตรงนี้มันจะทำให้ sentiment นะฮะตีกลับมาเป็นบวกอย่างมีนัยสำคัญ ขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของคำแนะนำของทางกรุงศรีนะฮะก็แนะนำเป็นซื้อ เอ่อให้ราคาเป้าหมาย สามสิบ บาท ห้าสิบ upside ยี่สิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าไปดูในเชิงของ ไอ เอ เอ Consensus เนี่ย ราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยของ MINT จะสูงกว่าที่กรุงศรีทำไว้นะฮะ อยู่ที่ สามสิบสอง บาท หกสิบเจ็ด สตางค์สูงสุดเนี่ยสามสิบแปด บาท แล้วก็ต่ำสุดคือ ยี่สิบแปด บาท เอ่อสามสิบแปด บาทเนี่ยทำไว้โดย ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทย
ครับ
นะฮะส่วนต่ำสุด ยี่สิบแปด บาทเนี่ย เอ่อทำไว้โดย เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะฮะ มี ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยเป็นทางเอเชียพลัส ยี่สิบแปด บาทเป็นทางดาโอนะฮะประเทศไทยอ่ะโอเคนี่ก็เป็น ในส่วนของนะครับปรากฏการณ์ ราคาหุ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าขานรับ
ครับ อือฮึ
กับโครงการซื้อหุ้นคืนที่มีการเพิ่มวงเงินและจำนวนหุ้นนะแต่ด้วยภาวะตลาดที่มันไม่เอื้อนะมันก็เลยทำให้หุ้นที่บวกไปแรงๆในช่วงระหว่างวันก็ถูกขายลงมาในช่วงท้ายตลาดนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแนวโน้ม ผลประกอบการนะฮะแล้วก็ความกังวลของตลาดนะฮะที่มีต่อตัวหุ้น MINT นะแต่ก็ดูในลักษณะนี้เนี่ยการที่ยังซื้อหุ้นคืนได้แล้วเพิ่มวงเงินด้วยคือผมว่าภาระหนี้สินตรงนั้นเนี่ย
อือฮึ
ฝ่ายบริหารก็คงจะประเมินแล้วว่ามัน manageable หรือว่าอยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการได้แต่ก็แน่นอนครับท่านผู้ชมถ้ามันมีความชัดเจนในแง่ของการตั้งกอง
ครับ
REIT หรือการ spin off ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยนะฮะที่กลับเข้ามาสนับสนุนตัว MINT เนี่ยได้เป็นอย่างดีในเชิงของ sentiment ดูเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีในส่วนของแรงซื้อเข้ามาเก็งกำไร ในตัวของหุ้น MINT นะฮะซึ่ง หุ้นเนี่ยขึ้นไปทำจุด high เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะที่ระดับ ยี่สิบสี่บาทสามสิบ สตางค์ แล้วก็ลงมาทำ low นะฮะที่ ยี่สิบสามบาทแปดสิบ ก่อนจะปิดตลาดที่ ยี่สิบสามบาทเก้าสิบ ก็เป็นลักษณะที่คล้ายคลึงกับตัวของดัชนีที่มีการทะยาน นะฮะขึ้นไป มากพอสมควรนะฮะก่อนที่จะมีแรงขายทำกำไรออกมา ประเด็นหลักๆของ MINT เนี่ยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของมติ ที่ประชุมคณะกรรมการที่อนุมัติให้เพิ่มมูลค่าวงเงิน ในโครงการซื้อหุ้นคืน แล้วก็เพิ่มจำนวนหุ้นที่จะมีการซื้อคืน
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขากำหนดนะฮะมูลค่า วงเงินซื้อหุ้นคืนเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยล้านบาท แล้วก็ภายหลังนะฮะ ที่ประชุมคณะกรรมการ ครั้งล่าสุดเนี่ยมีมติให้ เพิ่มนะฮะวงเงินจากห้าร้อยเนี่ยเป็น
ครับ
ห้าพัน ล้านบาท
อืม
และจากเดิมเขาจะซื้อไม่เกินยี่สิบสามล้านหุ้น
ครับ
ก็ขยับมาเป็นสองร้อยยี่สิบเก้าล้านหุ้น นะฮะก็คิดเป็นสัดส่วนเนี่ยประมาณสัก สี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมด ซึ่งการเปลี่ยนแปลงวงเงินและจำนวนหุ้นที่จะซื้อคืนตรงนี้เนี่ย ก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะสิบห้าธันวาคมเป็นต้นไป
ครับ
ก็ยังคงใช้วิธีเดิมก็คือการจับคู่อัตโนมัติผ่านระบบการซื้อขายของตลาดก็คือซื้อขายบนกระดานนั่นแหละ
อ่า
นะฮะโดยมีกำหนดในการทำ Treasury Stock เนี่ยนับตั้งแต่สามธันวาคมที่ผ่านมาไปจนถึงสองมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อืมนะครับ อันนี้ในส่วนของไทม์ไลน์นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ทางคุณชัยพัฒน์ไพฑูรย์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินของ MINT เองนะครับ ก็เปิดเผยนะครับว่าสาเหตุที่บริษัทได้ขยายโครงการซื้อหุ้นคืนเป็น ห้าพัน ล้านบาทในครั้งนี้ก็เพื่อใช้ประโยชน์จากการ จากสภาพคล่องส่วนเกินนะครับ ที่เกิดจากการบริหารจากการเงินทุนหมุนเวียนอย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ราคาหุ้นของบริษัทก็ยังไม่ได้สะท้อนถึงผลการดำเนินงานหรือมูลค่าที่แท้จริง รวมทั้งการขยายโครงการครั้งนี้นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อเพิ่มประโยชน์จากสภาพคล่องส่วนเกิน และก็เสริมสร้างความเชื่อมั่นของนักลงทุน ต่อศักยภาพการเติบโตในระยะยาว และก็ความสามารถในการทำกำไรของบริษัทด้วยนะครับ รวมถึงเพิ่มผลตอบแทนให้แก่ผู้ถือหุ้น ผ่านการปรับปรุงตัวชี้วัดทางการเงินนะครับ อย่างเช่นกรณีของผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือว่า อาร์ โอ อี หรืออัตราส่วนราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีหรือ พี บี วี และก็กำไรต่อหุ้นนั่นก็คือ อี พี เอส นั่นเองนะครับ อันนี้ในมุมของวัตถุประสงค์ในแง่ของการเพิ่มจาก ห้าร้อย ล้านบาทมาเป็น ห้าพัน ล้านบาท ในแง่ของการซื้อคืนในครั้งนี้นะครับ ในมุมของบริษัทหลักทรัพย์กันบ้างฮะ อย่างบริษัทหลักทรัพย์ กรุงศรีนะครับ ก็ประเมินนะครับว่า ตัวในแง่ของก่อนหน้านี้ฮะ MINT เองถ้าไล่ดูก่อนหน้านี้ราคาของ MINT เองมีการปรับตัวไปก่อนหน้าในช่วงของก่อนที่จะประกาศงบไตรมาสสามออกมาครับมีการย่อตัวลงไปลึกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าพอเรื่องของมีการซื้อหุ้นคืนราคาก็เริ่มมีการขยับขึ้นมานะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าในแง่ของ การปรับตัวขึ้นมาในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการปรับขึ้นมาหลังจากที่บริษัทก็มีการประกาศซื้อหุ้นคืนนะครับ แล้วก็มองว่าปัจจุบันเนี่ย ในแง่ของ ภาระหนี้ของบริษัทซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก เก้าหมื่น ล้านบาท แล้วก็มีค่าใช้จ่ายจากดอกเบี้ยประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ราคา MINT นะครับเริ่มฟื้นตัวนะครับ หลังจากที่บริษัทประกาศโครงการซื้อหุ้นคืน ห้าร้อย ล้านบาท อย่างที่ว่าเมื่อสักครู่ แล้วก็ล่าสุดมีการขยายมาเป็น ห้าพัน ล้านบาททั้งนี้นะครับ หากแผนการออกกองรีดนะฮะ ในก่อนหน้านี้เขามีแผนที่จะออกกองรีดนะครับ เป็นไปตามคาดก็คาดว่าจะได้รับแรงหนุนสำคัญนะครับ ต่อการปรับโครงสร้างทางการเงินนะครับ แล้วก็เป็นเซนิเมนต์เชิงบวกต่อหุ้นในระยะถัดไป อันนี้ก็คงคำแนะนำซื้อนะครับ หุ้น MINT นะครับให้ราคาเป้าหมายที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ก็คิดเป็น upside ก็ประมาณสักเกือบเกือบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ
พอพูดถึงในแง่ของกองรีทเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาหุ้น MINT เองนะที่ปรับลดลง มันก็เกิดจากความกังวลต่อตัวผลประกอบการอย่างในช่วงไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการขยายตัวขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ครับ
นะฮะซึ่งประเด็นในแง่ของกองรีทหรือว่าการนำเอาธุรกิจอาหารเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็เป็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะดำเนินการอย่างไรนะฮะให้เห็นเป็นรูปธรรมซึ่งประเด็นที่มันเกี่ยวโยงกับข้อเท็จจริงตรงนี้มันก็คือความกังวลในเรื่องของภาระหนี้สินที่ปัจจุบันมีอยู่สูงถึง เก้าหมื่น ล้านบาทพอไปคิดคำนวณตัวอัตราดอกเบี้ยนะฮะแล้วก็ภาระ ดอกเบี้ยจ่ายก็คือต้นทุนทางการเงินต่อปีเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก หมื่น ล้านบาทฉะนั้นถ้าแผนในการเข้าระดมทุนนะฮะไม่ว่าจะตั้งกองรีทหรือว่าการ spin off บริษัทย่อยนะฮะมันยังไม่มีความชัดเจนเนี่ยมันก็ยังเป็น overhang นะฮะหรือว่าความกังวลที่มีต่อตัวหุ้นในการที่ต้องแบกภาระดอกเบี้ยที่สูงถึงขนาดนี้ซึ่งทางกรุงศรีเองก็เลยระบุว่าถ้าแผนการตั้งกองรีทมันชัดเจนนะตรงนี้มันจะทำให้ sentiment นะฮะตีกลับมาเป็นบวกอย่างมีนัยสำคัญ ขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของคำแนะนำของทางกรุงศรีนะฮะก็แนะนำเป็นซื้อ เอ่อให้ราคาเป้าหมาย สามสิบบาทห้าสิบ upside ยี่สิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และถ้าไปดูในเชิงของ ไอ เอ เอ Consensus เนี่ย ราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยของ MINT จะสูงกว่าที่กรุงศรีทำไว้นะฮะ อยู่ที่ สามสิบสองบาทหกสิบเจ็ด สตางค์สูงสุดเนี่ยสามสิบแปด บาทแล้วก็ต่ำสุดคือ ยี่สิบแปด บาท เอ่อสามสิบแปด บาทเนี่ยทำไว้โดย ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทย
ครับ
นะฮะส่วนต่ำสุด ยี่สิบแปด บาทเนี่ย เอ่อทำไว้โดย เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะฮะเอ่อมี ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยเป็นทางเอเชียพลัส ยี่สิบแปด บาทเป็นทางดาโอนะฮะประเทศไทยอ่ะโอเคนี่ก็เป็น ในส่วนของนะครับปรากฏการณ์ ราคาหุ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าขานรับ
ครับ อือฮึ
กับโครงการซื้อหุ้นคืนที่มีการเพิ่มวงเงินและจำนวนหุ้นนะแต่ด้วยภาวะตลาดที่มันไม่เอื้อนะมันก็เลยทำให้หุ้นที่บวกไปแรงๆในช่วงระหว่างวันก็ถูกขายลงมาในช่วงท้ายตลาดนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแนวโน้ม ผลประกอบการนะฮะแล้วก็ความกังวลของตลาดนะฮะที่มีต่อตัวหุ้น MINT นะแต่ก็ดูในลักษณะนี้เนี่ยการที่ยังซื้อหุ้นคืนได้แล้วเพิ่มวงเงินด้วยคือผมว่าภาระหนี้สินตรงนั้นเนี่ย
อือฮึ
ฝ่ายบริหารก็คงจะประเมินแล้วว่ามัน manageable หรือว่าอยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการได้แต่ก็แน่นอนครับท่านผู้ชมถ้ามันมีความชัดเจนในแง่ของการตั้งกองรีทหรือการ
ครับ
spin off ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยนะฮะที่กลับเข้ามาสนับสนุนตัว MINT เนี่ยได้เป็นอย่างดีในเชิงของ sentiment อ่ะโอเคราคา
ครับ
ก็มีการเร่งตัวในช่วงที่ผ่านมาแต่มองภาพใหญ่ถือว่ายังคงปรับลงมาค่อนข้างจะลึกนะฮะ
ครับ